ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกริ่งตรีโลกเชษฐ์ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2521 พระกริ่งรุ่นนี้จัดสร้างโดยคุณวิชัย อุทัยสุทธิจิต หรือลิ้มกรุงไทย ซึ่งได้ขออนุญาตหลวงปู่โต๊ะสร้างขึ้น เพื่อมอบไว้แก่ผู้ที่ร่วมทำบุญและแจกให้กับเพื่อนสนิทที่มีความเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่โต๊ะ ทางคุณวิชัยได้ใช้พระกริ่งหนองแสของเก่าแก่เป็นแบบพิมพ์ โดยให้อาจารย์มาลีเป็นผู้ถอดพิมพ์ ประกอบพิธีเททองที่วัดสุทัศน์เทพวนาราม ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพระกริ่งชั้นนำของเมืองไทย ในปีพุทธศักราช 2521 ส่วนพิธีพุทธาภิเษกนั้นได้ปลุกเสกถึง 3 ครั้งด้วยกันคือ ครั้งที่ 1 ปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ ซึ่งมีพิธีใหญ่และหลวงปู่โต๊ะก็ได้ร่วมนั่งปกปลุกเสกในพิธีนี้ด้วย ครั้งที่ 2 พิธีพุทธาภิเษกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดหลวงพ่อชินราช จังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ 3 ก่อนจะนำออกแจกจ่าย หลวงปู่โต๊ะได้ประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนานถึง 3 ชั่วโมง พระรุ่นนี้ลูกศิษย์และผู้ที่ได้ทราบประวัติจึงแสวงหากันมาก แต่เป็นที่น่าเสียดายว่ามีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมาก สร้างเพียง 318 องค์เท่านั้น ซึ่งนับเป็นพระกริ่งของหลวงปู่โต๊ะที่สร้างน้อยที่สุด ในการนี้ทางอาจารย์เป้งยงได้จัดสร้างพระกริ่งขึ้นมาอีก 90 องค์ โดยใช้ฉนวนที่เหลือจากการสร้างพระกริ่งเปงยง พระกริ่งสายฟ้า แผ่นยันจากหลวงปู่โต๊ะ โดยได้ขออนุญาตใช้พิมพ์เดียวกันกับพระกริ่งตรีโลกเชษฐ์นี้ และยังได้นำพระเข้าร่วมพิธีปลุกเสกในพิธีเดียวกัน โดยอาจารย์เปงยงได้นำผงวิเศษและเกศาของหลวงปู่โต๊ะ ซึ่งได้มาเก็บเอาไว้มาบรรจุเอาไว้ในองค์พระและปิดก้นเรียบ ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นที่อาจารย์ลิ้มกรุงไทยสร้าง ซึ่งจะแต่งเป็นก้นถ้วย เมื่อได้จัดสร้างและปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคุณวิชัยได้นำพระกริ่งรุ่นนี้จำนวนหนึ่ง ถวายแด่วัดช้าง จังหวัดนครนายก เพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ที่มาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ ตามที่อาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตรได้แนะนำ ส่วนที่เหลือได้นำออกไปแจกจ่ายแก่เพื่อนสนิท ให้ได้นำไปบูชากัน พระกริ่งตรีโลกเชษฐ์นี้มีพุทธลักษณะที่สวยงามมาก การเททองก็ทำได้อย่างละเอียดปราณีต องค์พระเมื่อหล่อออกมาแล้ว เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรกันอีกเลย กระแสของพระจะออกสีแดง ที่ใต้ฐานขององค์พระคว้านลึกลงไปเรียกว่าก้นถ้วย และได้ตอกโคดหยดน้ำคล้ายกับโลโก้ธนาคารกรุงเทพอยู่ด้านหลังของเม็ดบัวด้านขวาไว้ด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่